สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับว่าความรักของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าเก้าเหรียญหรือ Nine of Pentacles นะครับไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เขากำลังมองดูคนที่เขารักเนี่ยกำลังมีแสงสปอตไลท์ส่งไปที่คนที่เขารักอะเหมือนเขามองเห็นคนที่เขารักแล้วเหมือนกับเห็นเขามีความสุขวันนี้เราก็เหมือนกับถ้าเกิดเราเป็นเรายืนอยู่เคียงข้างเขาวันนี้เขาอาจจะมีความสุขแบบนี้ก็ได้นะฉันไพ่เก้าเหรียญเปรียบเสมือนกับความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านที่เหมือนกับตอนนี้คุณอาจจะเข้าใจความสุขของคุณแล้วว่าถ้าเกิดเขาอยู่กับเราแล้วมีความสุขเนี่ยสู้ปล่อยกันไปดีกว่าฉันเก้าเหรียญหมายความว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่มีแสงสปอตไลท์ส่งมาที่ตัวคุณเช่นกันเช่นภาพผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับมีแสงนะครับส่งมาที่ตัวตนของคุณนะผมเลยคิดว่าตอนนี้คุณเองก็มีความสุขคุณเองก็มีคุณค่าคุณเองก็เหมือนกับอยู่ที่ของคุณได้อย่างได้อย่างมีความสุขได้อย่างเหมือนกับมีความสุขไม่แพ้กับคนที่เขาทิ้งคุณไปหรอกฉันไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับคุณเองก็มีแสงสว่างมีสิ่งดีในตัวตนของคุณเองนะครับอาจจะเป็นดวงการที่คุณเริ่มมีความสุขด้วยตัวของเราเองอาจจะอยู่ที่ของเราอาจจะเหมือนกับ มองเห็นที่คนรักของเราเนี่ยไปมีความสุขกับคนอื่นเนี่ยก็เริ่มเข้าใจตาสว่างแล้วว่ามองเห็นความจริงแล้วแหละว่าถ้าเกิดวันนี้เราอยู่เคียงข้างเขาเนี่ยเขาไม่ทิ้งเราวันนี้วันหน้าเขาอาจจะทิ้งเราก็ได้นะชั้นใน of Pentacles หมายความว่าความสุขสิ่งดีแต่ละอย่างของชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะเหมือนกับตอนนี้คุณเริ่มมีสิ่งดีในชีวิตเริ่มมีการเงินที่ดีขึ้นเริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นผมเลยคิดว่าวันนี้คุณอาจจะเหมือนกับมีคนคนหนึ่งที่ได้พักอะได้พักจากน้ำตาได้พักจากความเสียใจได้พักจากความร้องไห้จากความรู้สึกที่เหมือนกับมองอะไรที่มันไม่ดีตอนนี้กับเริ่มมองรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความสุขมากขึ้นนะเราเห็นตัวตนเองมากขึ้นนะเรารู้ตัวเองมากขึ้นว่าเราเองเนี่ยมีเสน่ห์มีคุณค่าก็เลยทำนายว่าชาวราศีในช่วงนี้อาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่มีเสน่ห์นะครับมีคุณค่ามีความสุขอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เฝ้ารอมานานเจ็บปวดมานานเสียใจมานานก็เลยต้องกลายเป็นคนที่มีคุณค่าได้แล้วฉันแต่ใครพิเทศจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับไพ่ใบที่สองเป็นภาพของคนคนหนึ่งอ่านหนังสืออยู่เห็นไหมครับแล้วเขาเหมือนกับเฝ้ารอเรื่องราวต่างๆนานามานานและอดทนกับความเสียใจมานานอดทนกับการรอคอยมานานอดทนกับเรื่องราวต่างๆมามากมายนั่นเองซึ่งใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับผ่านเรื่องราวแบบนี้มาก่อนหรือว่าเสียใจมาแล้วอะที่ผ่านมาอาจจะเป็นแบบนี้ใครหลายคนอาจจะเหมือนกับยังยังจดจำอยู่นะในความทรงจำจดจำในความรู้สึกยังเสียใจยังเจ็บปวดอยู่นะแต่เหมือนกับต่อให้ร้องไห้ให้ตายต่อให้เสียใจแค่ไหนเนี่ยมันก็เหมือนกับเราอยู่คนเดียวนั่นแหละที่ยังอ่านหนังสืออยู่เราอยู่คนเดียวนั่นแหละที่ยังจดจำเรื่องราวยังรอยังรักทั้งที่ใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับถูกมองว่าเป็นของตายถูกมองว่าเป็นตัวเลือกอาจจะถูกทำให้เจ็บช้ำน้ำใจถูกทำให้เสียใจถูกปล่อยให้เสียใจก่อนน่ะนะครับปล่อยให้รอคอยด้วยความเจ็บปวดเสียใจมาก่อนน่ะถึงจะเข้าใจวันที่เก้าเหรียญ ถึงจะเห็นคุณค่าในวันหลังได้ ถึงจะเห็นคุณค่าในตอนที่เราถอยออกมาได้ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้ทำนายว่าชาวราศีสิงห์หลายท่านในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยคุณอาจจะมีความสุขมีเสน่ห์มีคุณค่า ปล่อยวางความรักเพราะเคยเสียใจเคยเจ็บปวดไปแล้ว อาจจะเหมือนกับรอแล้วไม่ได้อะไร รอวันที่เขาจะกลับมารอวันที่จะเข้าใจกัน รอวันที่จะสานต่อเรื่องราวต่างๆนานาที่ไปด้วยดีแต่สุดท้ายการรอคอยของคุณมันเข้าใจแล้วว่าเหมือนกับเรารออยู่คนเดียวรักอยู่ข้างเดียวอะ มันก็เลยทำนายความรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านในช่วงของเดือนกันยายนว่าใครหลายๆคนคงผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดผ่านเรื่องราวแห่งความรู้สึกรอคอย จนกลายเป็นรู้ตัวเองว่าจากนี้ไปเนี่ยมันต้องรู้สึกว่าเราต้องมีคุณค่าต้องเชื่อในความดี ต้องทำสิ่งดีเพื่อตัวเราเองได้แล้วอะดีกว่าการที่รอใครแล้วเหมือนกับเจ็บปวดหรือว่าไปรักคนที่เขาใจร้าย รักคนที่เขาเหมือนกับลืมเราไปแล้วว่าลืมยังไงนั่นเองเส้นไพ่ The High Priestess หมายความว่าอย่างที่ทำนายให้ครับ คุณอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่อาจจะเหมือนกับ ไม่ได้ลืมเรื่องราวที่ผ่านมา ยังจดจำหนังสือ ยังจดจำข้อความจดจำสิ่งต่างๆนานาที่ผ่านมาด้วยกันเช่นไพ่ใบนี้หมายความว่าเหมือนกับใครหลายคนคงอยากจะบอกคนที่คุณรักว่า เราเองก็เหมือนกับไม่ได้ลืมนะ ยังรักอยู่ แต่เหมือนกับ ต้องมีความสุขต้องออกมา เพราะมันไม่ใช่ที่ของเรานั่นเองเช่นใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับไพ่ใบต่อมาครับ Queen of Cup อ่ะอาจจะเปิดหน้ากากนะครับ เปิดใจมากขึ้น รู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้สึกเห็นความจริงมากขึ้น หรือตาสว่างมากขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับ เพราะไพ่ของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับคนคนที่ยังรักอยู่ ยังจำอยู่ แต่ที่ต้องออกมาเพราะเหมือนกับเราเข้าใจความจริงบางอย่างแล้วว่า เหมือนกับเราเห็นความจริงแล้วว่าสุดตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่เราอะเราอาจจะเป็นคนที่รักเขาคนเดียว เราอาจจะเป็นคนที่รอคอยเขาคนเดียว หรือเป็นคนที่เข้าใจเขาให้ใจเขาไปแล้วครั้งนึงนั่นเอง ฉัน Queen of Cup หมายความว่าใครหลายคนคงรู้สึกอยากจะบอกคนที่คุณรักว่า เราก็ไม่ได้ลืมเขาหรอกนะ อยากจะลืม แต่ก็เหมือนกับหัวใจเราไม่ได้ลืมอะถ้าสั่งใจไปรักใครได้คงทำไปแล้ว และไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับคุณเองเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ นะครับ มันเหมือนกับคนที่จะลืมยังไงอ่ะ มันเหมือนกับนานเท่าไหร่ก็ยังไม่ลืมไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ยังจดจำเรื่องราวความรัก ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่มันเสียใจ กว่าจะผ่านเรื่องราวที่เหมือนกับเอาหัวใจไปให้ใครนั่นเองฉันใครหลายคนคงเวลารักใครเนี่ย ก็คงรักมาก ก็คงเอาหัวใจไปให้กับเขา ฝากหัวใจไว้ให้เขาดูแล แต่สุดท้ายแล้วพอเจ็บปวดพอเสียใจเนี่ย ก็เหมือนกับต้องค่อยๆขอเข้าใจของเราคืน ขอหัวใจขอความทรงจำขอความรู้สึกดีๆเนี่ยกลับคืนมานั่นเอง ก็เลยคิดว่าเหมือนกับคุณเองอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ยังไม่ลืมยังรักอยู่ แต่เหมือนกับไม่รู้ว่าต้องลืมยังไงอะแต่ตอนนี้เหมือนกับเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่า มีคุณค่ามากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เริ่มมองหาสิ่งดีมากขึ้น เริ่มกลับมาทำเพื่อตัวเราเองมากขึ้นมากกว่าการที่ต้องเจ็บปวดต้องเสียใจ แม้จะไม่ลืมนะ แต่ดีกว่าต้องมานั่งเจ็บปวดเสียใจ เหมือนกับที่เป็นผ่านมาเหมือนกับที่เป็นอยู่นั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมาทำนายว่าไพ่ใบ ที่สี่นะครับ เป็นไพ่ขึ้นมาว่า Ten of Swords หรือไพ่สิบดาบ ไพ่ใบนี้เห็นภาพของคนหนึ่งที่เขาถือดอกไม้มาแล้วเหมือนกับมาหาคนที่เขารักอะในตอนที่คนรักของเขาเนี่ยหลับหรือว่าไม่ได้อยู่แล้วอะผมเลยคิดว่าคุณอาจจะอยู่ในความทรงจำที่ยังฝันถึงความรู้สึกดีๆ ใครหลายคนคงยังเหมือนกับหลับตาก็ยังเห็นเขาเนี่ยเคยให้สิ่งดีเคยรักกัน เคยกอดกัน เคยมอบความรู้สึกดีให้กับกันน่ะ ในตอนที่เราเจ็บปวดตอนที่เราเสียใจเขาเคยรักเราแคร์เรามากกว่านี้แต่วันนี้เหมือนกับคุณเองอาจจะเหมือนกับรู้สึกว่าจะทำยังไงอ่ะเหมือนกับจะลบภาพเธอออกจากหัวใจ จะลบเหมือนกับเรื่องราวจากนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเหมือนกับจะลืมไปแล้วว่าลืมยังไงนั่นเองเส้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เหมือนกับตายแล้วฟื้นต้องเจ็บก่อนต้องเหมือนกับหมดหัวใจพังหัวใจก่อนเจ็บเจียนตายหรือร้องไห้ตายทั้งเป็นเลยนะกว่าคนของคุณจะเข้าใจว่าคุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนเพิ่งจะเข้าใจว่าต้องกลับมาทำดีต้องกลับมารักอะแต่พอคุณเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับอย่าหวังให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยตายไปแล้วเจ็บไปแล้วเนี่ยต้องกลับมาเจ็บช้ำน้ำหัวใจอีกใช่ใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับตอนนี้ถ้าเกิดรู้สึกว่าหลุดพ้นได้ผ่านเรื่องราวที่มันเจ็บปวดเสียใจไปแล้วผ่านคนรักคนนึงที่เขาเคยบอกว่ารักเราเนี่ยแต่วันนี้เขากลายเป็นคนที่เขาทิ้งเราไปเนี่ยปล่อยให้เรารอปล่อยให้เราเป็นตัวเลือกนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่กลับมาเลือกตัวเองดีกว่านะครับถ้าเป็นอย่างนั้นเธออย่ามาเลือกฉันเลยฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สี่ใบนี้ทำนายว่าคนรักของชาวราศีหลายท่านเนี่ย อาจจะเหมือนกับคนที่มานั่งคิดถึงคุณตอนที่คุณเริ่มได้ดิบได้ดีตอนที่คุณเริ่มมีเสน่ห์ตอนที่คุณเริ่มมีความรักใหม่ๆเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเริ่มมองหาสิ่งนี้ตัวเองมากขึ้นเริ่มหลุดพ้นเริ่มมองเห็นความจริงมากขึ้นน่ะนะครับเริ่มถอยออกมาอยู่ที่ของเราเริ่มเห็นคุณค่าตัวเราเองนะครับเริ่มมีโอกาสเรื่องความรักใหม่ๆแต่ใครทั้งหลายคนนะครับทำนายแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมีไพ่ Six of Pentacles เข้ามาคนคนนี้เหมือนกับเขาเองก็เหมือนกับจะรักคุณนะครับมักจะแคร์คุณตอนที่เคยช่วยเหลือคุณนั่นแหละแต่พอเขามีผลประโยชน์คุณเนี่ยเขาก็จะรักคุณมากเลยนะทำทุกอย่างเพื่อคุณผมเลยคิดว่าไพ่ใบนี้บอกชาวสิงห์ในท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเคยรักเคยแคร์คุณเคยบอกว่าสัญญาว่าจะไม่ไปไหนสัญญาว่าจะดูแลคุณสัญญาว่าจะเหมือนกับถ้าเกิดหายกันไปเนี่ยคงคิดถึงสุดหัวใจอะฉันหกเหรียญหมายความว่าเคยทำสิ่งดีร่วมกันมาเขาเคยดีกับคุณมากเคยเห็นคุณค่าคุณมากแต่พอเขาวาดรูปคุณไปแล้วพอเขาเก็บรูปคุณไปแล้วอะพอเขาได้หัวใจคุณได้ข้อความคุณไปแล้วได้รับความรักจากคุณกลับไปแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามันลดน้อยลงอะ ผมเลยแนวไพ่หกเหรียญใบนี้ขอตอบเลยว่าคนรักของชาวสิงห์ในท่านในตอนนี้อาจจะเหมือนกับคนที่เปลี่ยนแปลงไปคนที่ลดน้อยลงนะครับจนกลายเป็นว่าเหมือนกับเราต้องกลับมาเห็นคุณค่าตัวเราเองอะนะครับมันเหมือนกับพอเราให้คุณค่าเขารักเขาให้หัวใจเขาไปเขากลับรักเราน้อยลงเขากลับเห็นคุณค่าเราน้อยลงในวันที่เรารักหมดใจ แต่พอเรากลับมาเห็นคุณค่าตัวเองกลับมาเต็มเก้าเหรียญเหมือนเดิมกลับมีความสุขกลับมาอยู่ที่ของเรากลับมาเห็นความจริงเข้าใจความจริงบางอย่างมากขึ้นนะครับเริ่มมองหาสิ่งดีใหม่ๆเริ่มมีคนเข้ามาเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองกลับกลายเป็นว่าหกเหรียญ กลับกลายเป็นว่าเขามานึกถึงสิ่งดีๆของเราทีหลังกลับมานึกถึงคุณค่าของเราทีหลัง กลับมานึกถึงความรักของกันและกันทีหลังนั่นเองผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีในท่านเนี่ยนะครับอาจจะเลิกลากันไปมีคนอื่นหรืออาจจะเหมือนกับเดินจากกันไปทะเลาะกันเรื่องความไม่เข้าใจกันแต่ขอตอบแบบนี้เลยนะกันว่ายังมีคุณค่าและสิ่งดีที่คุณเคยมีให้แก่กันเนี่ยเขายังคงจำอยู่นะแต่เขามักจะเป็นคนที่คิดได้หรือมานั่งคิดทีหลังว่าคุณทำวันนี้เขาไม่เห็นหรอกแต่พอคุณเลิกไปแล้วหรือพอนิ่งหรือพอเริ่มเฉยเริ่มตัดใจเนี่ยเขาเพิ่งจะมาเห็นคุณค่าหรือพยายามรักษาคุณนั่นแหละแต่ตอนที่รักษาได้เนี่ยกลับปล่อยกลับปล่อยให้รอกลับปล่อยให้รักกลับปล่อยให้ลืมนะครับกลับปล่อยให้จดจำอยู่แบบนี้จนลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไงกับเรื่องความรักของเรานั่นเองนะครับมันเหมือนกับคุณผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจผ่านความเจ็บเจียนตายไปแล้วจนหัวใจของเราเนี่ยมันมันยากที่จะกลับไปเจ็บอีกอะนะครับทั้งทั้งที่ยังรักทั้งที่ยังไม่ลืมทั้งที่ยังจดจำอยู่ทั้งที่ยังเหมือนกับไม่รู้ว่านานแค่ไหนอะกว่าจะลบเรื่องราวจากนี้ไปกว่าจะลบเลือนกันไปกว่าจะลืมกันไปนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ขึ้นขั้นจะแนะนำว่าหนึ่งดาบหรือ Eight of Swords ครับ ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับเจ็บเจียนตายไปแล้ว ผ่านการเป็นตัวเลือกผ่านความเสียใจ ผ่านการรอคอยไปแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกเหมือนกับการรอคอยของเราหรือการเป็นตัวเลือกของเราเนี่ยเขาไม่เลือกเราอะนะครับหรือการที่เหมือนกับเขาปล่อยคุณเจ็บเจียนตายไปแล้วเนี่ยไพ่หนึ่งดาบบอกว่าตัดใจเถอะตัดดอกกุหลาบนี้เถอะต่อให้มันจะเป็นดอกกุหลาบต่อให้มันจะสวยงามแค่ไหนต่อให้มันจะเป็นความรักแก่กันมากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดต้องเจ็บอยู่แบบนี้ต้องเสียใจอยู่แบบนี้สู้ตัดใจดีกว่าตัดความรักไปดีกว่าดีกว่าเจ็บแบบนี้แต่ไม่จบสักทีหนึ่งกับปัญหาเหล่านี้ ผมเลยคิดว่าไพ่หนึ่งดาบหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะตัดใจได้นะถ้าเกิดคุณรักใครสักคนหนึ่งมากเวลาเจ็บก็เจ็บมากถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านความเจ็บปวดไปแล้วเสียใจไปแล้วหรือการเป็นตัวเลือกแล้วเขาไม่เลือกเราเนี่ยหรือเขาปล่อยให้คุณเจ็บเจียนตายไปแล้วผ่านความเจ็บปวดไปแล้วเนี่ย หนึ่งดาบคือการแนะนำว่าให้ตัดเถอะแม้จะรักแค่ไหนให้ตัดเถอะแม้จะเหมือนกับเป็นดอกไม้ของกันและกันก็ตามชั้นหนึ่งดาบหมายความว่าถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งเลิกลาคนรักไปนะครับไม่เกินหกเดือนหรือหนึ่งปีเนี่ยอาจจะบอกเขาแบบนี้หรืออาจจะเหมือนกับเพิ่งเลิกเพิ่งลาไปเนี่ยอาจจะบอกเขาแบบนี้ก็ได้นะว่ายังเป็นตัวจริงของเธออยู่หรือเปล่ายังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่ารักแล้วเหมือนกับช่วยแคร์กันหน่อยได้ไหมอย่าปล่อยให้เสียใจอย่าปล่อยให้เจ็บช้ำอย่าปล่อยให้รอคอยนะครับยังเป็นดอกไม้ของเธออยู่หรือเปล่านั่นเอง ฉันไพ่ใบต่อมานะครับ ทำนายความรักของชาวราศีสิงห์นะครับในช่วงเดือนกันยายนนะครับกับไพ่สามใบนี้ นะครับแล้วก็การแนะนำแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นไพ่ใบแรกขึ้นมาคือ Four of Pentacles นะครับหรือไพ่สี่เหรียญเข้ามาทำนายความรักของคุณเหมือนกับตอนนี้คนรักของคุณก็เหมือนกับยังมีการพูดคุยหรือยังมีกักคุณไว้อยู่เขาอาจจะเหมือนกับทำลายคุณไปก่อนก็จริงอาจจะมีการหายไปหรือนิ่งไปแต่ผมขอตอบแบบนี้ว่าไพ่สี่เหรียญที่เขากลับมาจะเป็นการกลับมาเพราะเหมือนกับยังเห็นผลประโยชน์จะเป็นการกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยเพราะเขาหวังว่าคุณเนี่ยจะไปทำดีกับเขาต่อจะไปนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงซากที่มันทำลายไปแล้วนั่งอยู่ตรงซากปรักหักพังนั่งอยู่กับหัวใจที่มันแตกสลายหรือความเสียใจนั่งอยู่แบบนี้ฉันไพ่สี่เหรียญหมายความว่าคุณอาจจะนั่งอยู่แบบนี้ก็จริงนะแต่สี่เหรียญเห็นไหมครับถ้าเกิดมีสิ่งดีเข้ามาทำนายแบบนี้เลยว่าถ้าเกิดคุณมีสิ่งดีเข้ามามีตัวเลือกเข้ามา ออกมาเถอะอย่านั่งอยู่ตรงนี้เลยอย่าเสียใจอยู่แบบนี้เลยถ้าเกิดนั่งรอใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเขาเหมือนกับไม่กล้าที่จะเข้ามาซ่อมแซมไม่กล้าที่จะเข้ามาทำสิ่งดีหรือไม่กล้าที่จะบอกรักคุณหรือทำอะไรเพื่อคุณเลยเนี่ยแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับการนั่งของคุณเนี่ยมันคือการนั่งรอปัญหาการนั่งแล้วเจ็บปวดการนั่งแล้วมีความสุขเนี่ยให้ออกมาเถอะเพราะไพ่สี่เหรียญหมายความว่าคุณอาจจะยังรักกันอยู่ก็จริงนะไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจของกันและกันอยู่ก็จริงแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าพยายามออกมาเพื่อมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองอย่าอยู่กับสิ่งที่มันพังไปแล้วเสียใจไปแล้วหรือจบไปแล้วนะครับหรือคนคนหนึ่งที่ทำลายมันไปแล้วนั่นเองครับฉันไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่สองดาบหรือ Two of Swords นะครับทำนายความรักของคุณแล้วเหมือนกับหัวใจของคุณเนี่ยอาจจะเป็นแผลใครหลายคนที่ยังไปไหนไม่ได้เนี่ยก็เพราะยังคงเจ็บยังคงรักยังคงรอคอยอย่างผมทำนายให้อยู่นะครับ แต่สองดาบใบนี้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจ็บมากพอเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจคุณเนี่ยมันเป็นแผลเนี่ยสุดท้ายก็ต้องกลับมารักษาแผลใจสุดท้ายก็ต้องกลับมารักษาใจตัวเองนั่นเองฉัน Two of Swords แนะนำแบบนี้นะกันว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเลิกกันไปแล้วแล้วเหมือนกับปัญหาของคุณเนี่ยมันไม่รับการแก้ไขหรือหัวใจของคุณเวลาคุณคุยกับเขาคุณยังเจ็บหัวใจอยู่หรือเวลาคุณเห็นหน้าเขาหรือนึกถึงเขาเนี่ยเริ่มเหมือนกับคุณร้องไห้เสียใจหรือเจ็บปวดอยู่เนี่ยไพ่สองดาบบอกว่าอย่าทำร้ายจิตใจตัวเองให้กลับมารักษาใจนะครับให้กลับมาเยียวยาตัวเองนะครับคิดซะว่าเจ็บแต่จบคิดซะว่าหัวใจของเราเนี่ยไม่เหลือที่ว่างนะครับให้เขาทำร้ายอีกต่อไปแล้วนะ นะครับมันต้องเหมือนกับมันต้องมีช่วงเวลาที่ต้องหยุดพักพักใจพักกาย ฉัน Two of Swords ขอตอบแบบนี้ว่าปัญหาอันนี้คุณอาจจะยังรักเขาอยู่แต่เราอาจจะไม่ใช่คนเลือกที่จะแก้ไขไม่ใช่คนเลือกที่จะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่คนเลือกที่จะเหมือนกับเลือกอะไรได้อยู่แล้วนะครับสุดท้ายเราก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนั่นแหละนะครับฉันไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Five of Wands หรือไพ่ห้าไม้เท้าทำนายความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยท่านว่าเหมือนกับตอนนี้คุณอาจจะเหมือนคนคนที่ถูกมองข้ามหรืออาจจะมีการไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะครับแต่คนรักของคุณเนี่ยเขาก็รู้แหละครับว่าเขาถือดอกไม้อยู่ข้างหลังอะที่ผ่านมาเขารู้แหละครับว่าเราเคยรักกันที่ผ่านมาเขารู้แหละครับว่าเรารักกันมากแค่ไหนฉันห้าไม้เท้าหมายความว่าจะมีคนอื่นการนอกใจหรือว่าความไม่เข้าใจกันแต่สุดท้ายถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบนี้การทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนี่ยอาจจะลองพูดเป็นครั้งสุดท้ายอาจจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาเป็นครั้งสุดท้ายหรืออาจจะเหมือนกับปิดใจปิดกายเฟดตัวเองออกมาอยู่ที่ของเรานะครับเพื่อหาความรักที่เหมาะสมกับเราดีกว่าเจ็บปวดหรือพยายามต่อสู้อะไรอยู่ตรงนี้นะครับมาทำอะไรตรงนี้นะครับมาทำอะไรตรงนี้นี่ฉันมาทำอะไรตรงนี้อะไรประมาณนี้แล้วไพ่สุดท้ายขึ้นมาคือไพ่ The Tower ครับทำนายว่าความรักของชาวราศีสิงห์เนี่ยถ้าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยเหมือนปัญหาของคุณเนี่ยมันเหมือนกับ The Tower เข้ามาเห็นไหมครับหอคอยมันพังไปแล้วอะมันคือการหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกนะครับหมดโรคหมดภัยอะไรอย่างนี้เลยนะหมดสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันทำลายหัวใจคุณไปอ่ะมันทำลายคุณได้แค่ครั้งเดียวนั่นแหละแต่มันฆ่าคุณไม่ได้หรอกฉันไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายมันอาจจะเป็นสิ้นสุดสักทีพอเสียทีเจ็บจนพอแล้วพอสักทีประมาณนั้นเลยนะครับเพราะ The Tower กับหนึ่งดาบหมายความว่าการไปเจอสิ่งดีๆมีความสุขออกมาเนี่ยย่อมดีกว่าแต่ถ้าเกิดเขากลับมานะครับเขาคิดได้เนี่ยเขาต้องกลับมาตอนที่คุณเนี่ย ยังเป็น The High Priestess นะครับยังเป็นเหมือนกับสี่เหรียญน่ะตอนที่คุณยังนั่งรอเขาตอนที่คุณยังรักเขาตอนที่คุณยังรู้สึกว่ารักเขาแล้วเหมือนกับเรารักเขามากกว่าความเจ็บปวดอ่ะฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดเขารู้สึกแบบนี้ส่งคลิปนี้ไปหาเขาอย่าให้โอกาสเขาได้นะถ้าเกิดเขากลับมาตอนนี้มันยังทันแต่ถ้าเกิดเขากลับมาตอนที่คุณเจ็บไปแล้วหรือตายไปแล้วหรือว่ามันหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไปแล้วเนี่ยหรือหมดเคราะห์ไปแล้วเนี่ยหลุดพ้นไปแล้วเนี่ยคงยากที่จะกลับไปเจ็บปวดหรือเสียใจกับเรื่องเดิมๆกับสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอ่ะกับสิ่งที่คุณรอมานานแสนนานกับสิ่งที่คุณเสียใจมานานแล้วอ่ะจนหมดความเจ็บปวดจนหมดความเสียใจจนเราอยู่ได้แล้วนั่นเองและทำนายว่าคุณมีคุณค่ามากกว่านั้นครับเพราะไพ่เก้าเหรียญที่ทำนายให้ตัวตนของคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคุณค่า มีสิ่งดีมากมาย มีคนเข้ามามากมายเพื่อต้องการคุณหรือจีบคุณหรือว่าให้คุณเลือกอะแต่ที่คุณไม่ไปไหนเวลาคุณรักใครเนี่ยคุณเป็นคนมักจะเหมือนกับรักแล้วรักเลยรักคนเดียวหรือว่าฝังใจนั่นเองนะครับชั้นไพ่ไปต่อมานะครับเป็นการทำนายความรักของชาวราศีสิงห์นะครับว่าคนรักคุณเนี่ยเขารู้สึกไงคุณบ้างนะครับไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่าสามเหรียญนะครับ เหมือนคนคนนี้เขาเองก็จดจำได้แหละครับว่ามันคือความสวยงามเขาพยายามทำสิ่งดีว่าคุณนั่นแหละแต่สามเหรียญที่นี่หมายความว่าคนคนนี้เขาอาจจะยังนึกไม่ได้เขาอาจจะคิดไม่ได้เพราะเขาอาจจะมีคนอื่นอยู่หรือเขาอาจจะไปคิดถึงตัวเองมากกว่าหรืออาจจะไปคิดสิ่งที่เขาอยากได้มากกว่าผมเลยคิดว่าไพ่สามเหรียญใบนี้บอกตัวตนของคนรักของคุณว่าเขาอาจจะไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่าคุณเขาจะเห็นความสำคัญของสิ่งอื่นคนอื่นมากกว่าคุณนะผมเลยคิดว่าคุณอาจจะสำคัญกับเขาก็จริงนะแต่วันนี้มันลดน้อยลงแต่วันนี้มันอาจจะไม่เท่าเดิมแต่วันนี้เขาอาจจะมองข้ามไปนั่นเองครับ พอไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่าหกเหรียญเข้ามาหรือ Six of Pentacles ครับมันคือการลดคุณค่ามันคือการที่เหมือนกับเขาตอนที่คุณลำบากตอนคุณเจ็บปวดตอนคุณเสียใจเนี่ยเขากลับไม่เห็นคุณค่าคุณเขากลับทิ้งคุณไปอ่ะเขากลับคิดว่าเขากลับมารักษาคุณเมื่อไหร่ก็ได้ เส้นหกเหรียญหมายความว่าอย่ากลับไปตอนที่เราอยู่ได้แล้วอย่ากลับไปตอนที่เรามีคุณค่าเพราะตอนที่คุณเจ็บปวดตอนที่คุณลำบากตอนที่คุณเสียใจเนี่ยคุณขอความรักคุณขอเขากลับมาเนี่ยเขากลับ ไม่คิดเขากลับมาเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขากลับไม่คิดที่จะดูแลหรือรักษาหรือห่วงใยหรือเหมือนกับเห็นคุณค่าคุณแต่มักจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณเนี่ยตอนที่คุณเนี่ยเริ่มมีเริ่มมีความสุขเริ่มอยู่ได้นะครับเริ่มผ่านเหตุการณ์ผ่านปัญหาไปแล้วนั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The World ครับสุดท้ายทำนายแบบนี้นะครับว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ในท่านเนี่ยเขาจะรู้ว่าครับว่าคุณเนี่ยดีกับเขาแล้วก็รักเขามากแค่ไหนแต่เขามีคุณเนี่ยเขามีความสุขมากแค่ไหนนั่นเอง ฉัน The World ขอตอบแบบนี้กันว่าสุดท้ายเขาจะรู้ว่าคนที่มีคุณค่าในวันนั้นหรือคนที่มันเหมือนกับเจ็บปวดเสียใจทะเลาะกันในวันนั้นที่เขามองว่าเราไม่ดีเนี่ยสุดท้ายเขาจะรู้เลยว่าเรามีคุณค่าเราดีกับเขาเราช่วยเหลือเขาแล้วก็ทำอะไรเพื่อเขาบ้างมันคือความสุขความเข้าใจที่มีให้แก่กันนั่นเองถ้าเกิดจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ขอโทษกันหรือรักกันเนี่ยควรจะทำให้มากกว่านี้ทำให้เต็มที่ทำให้ชัดเจนมากกว่านี้ใครหลายคนอยากจะบอกเขาแบบนั้นเลยนะครับแล้วไพ่ใบต่อมาครับ Page of Cup หรือเด็กถือถ้วยไพ่ใบนี้บอกคนรักของชาวราศีเนี่ยท่านว่าคนคนนี้เขาอาจจะรักตัวเองมากกว่ารักคุณหรือเขาอาจจะเหมือนกับเปลี่ยนแปลง ไปเรื่อยๆเปลี่ยนใจไปเรื่อยๆนะครับมันเหมือนกับความรักที่เหมือนกับชาวสิงห์ในท่านเนี่ยรู้สึกว่าไม่บอกก็รู้ว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปอ่ะเธอคิดถึงใครกันบ้างวันนี้อะไรก็ไม่แน่สักอย่างและเหมือนกับคุณเองก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้เพราะสองดาบสุดท้ายเราก็เลือกอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะเหมือนกับถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราต้องเป็นตัวเลือกเนี่ยถ้าเป็นอย่างนั้นเธออย่ามาเลือกฉันเลยประมาณนั้น ฉันไพ่ออราเคิลนะครับแนะนำชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนว่า growing up นะครับคือการเติบโตขึ้นการเรียนรู้พยายามเก็บทุกอย่างเนี่ยให้เป็นประสบการณ์และทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเติบโตขึ้นจงปฏิเสธสิ่งที่มันทำให้ร้ายคุณทำให้คุณดูเหมือนกับเป็นเด็ก นะครับทำให้คุณเหมือนกับคนที่ไม่มีคุณค่าอะไรหรือเหมือนกับเป็นเด็กวุ่นวายเป็นคนที่ไม่ดีอะนะครับแต่จงอยู่คนที่เขาเหมือนกับเติบโตไปพร้อมคุณพร้อมจะเรียนรู้กับคุณและพร้อมจะช่วยเหลือดูแลคุณเราจะเติบโตเป็นเหมือนกับครอบครัวผู้ใหญ่ พ่อแม่สามีภรรยาไปด้วยกันมากกว่าการเหมือนกับรักกันแค่ชั่วข้ามคืนรักกันแค่ช่วงเหมือนกับช่วงหนึ่งในชีวิตแค่หลงกันหรือแค่ ผลประโยชน์ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ